มาดูโครงการ Entertainment Complex ของเวียดนามนะครับ พร้อมคำถามที่ว่าเราเสียโอกาสยกระดับเศรษฐกิจของประเทศครั้งนี้ไปแล้วหรือไม่นะครับ พื้นที่โครงการอยู่ที่จังหวัดกวางนินนะครับ ซึ่งเดิมเนี่ยก็เป็นเมืองเศรษฐกิจและแหล่งท่องเที่ยวที่โด่งดังมากๆของเวียดนามอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นอ่าวฮาลองเบย์ที่ถูกขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกด้วย แถมเมืองนี้ยังมีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสนามบิน ท่าเรือสำราญ รวมไปถึงทางด่วนเชื่อมต่อระหว่างเมือง สถานบันเทิงครบวงจรของเวียดนามมีแผนก่อสร้าง เก้า ปีนะครับ และสัญญาดำเนินการ เจ็ดสิบ ปีมีอะไรบ้าง มีโรงแรมรีสอร์ทระดับ ห้า ดาวครับ ที่พักอาศัยศูนย์กลางธุรกิจ สวนสนุกกิจกรรมสันทนาการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ สนามกีฬา ศูนย์บริการด้านสุขภาพ และกาสิโน คล้ายของเราเลยครับ ที่สำคัญคือกาสิโนของเขาจะเปิดให้คนเวียดนามเข้าไปเล่นได้ด้วยนะครับ ถ้าประสบความสำเร็จนี่คือแหล่งรายได้ระยะยาวกลมๆ แปดสิบ ปีครับ จากเงินลงทุนและกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้น อย่าลืมว่านี่คือประเทศที่ จี ดี พี โตเป็นอันดับที่หนึ่งของอาเซียนในเวลานี้นะครับ ขณะที่ไทยพับโครงการถอนร่างกฎหมายออกจากสภาไปแล้วนะครับ และยังไม่รู้ว่าจะกลับมาได้หรือไม่ได้หรือไม่นะครับ และตกขบวนเรื่องนี้ไปแล้วหรือยัง วันนี้ผู้สื่อข่าวไปถามคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ซึ่งคุณจุลพันธ์ชี้ว่าไทยยังแข่งได้นะครับ เพราะตัวเลขเงินลงทุนของเวียดนามเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตีเป็นเงินไทยเนี่ย เจ็ดหมื่น ล้านบาท แต่ถ้าไทยลงทุนจริงกลับลงสู่สนามนี้ได้เร็วจริง จะดึงเงินลงทุนได้มากกว่าหลายเท่าครับ ปัญหาคือเราจะได้ทบทวนโครงการนี้หรือไม่ และจะได้ทบทวนโครงการนี้เมื่อไหร่ครับ
ผมเข้าใจว่าหลายๆคนในสังคมตอนนี้ก็เห็นแล้วก็รู้สึกเริ่มรู้สึกเสียดาย นะครับว่าทำไมไปเริ่มดีไม่ดีเวียดนามจะเริ่มก่อนเรานะครับ แต่สิ่งที่ชี้ได้อย่างหนึ่งก็คือศักยภาพของประเทศไทยไม่ได้หายไปนะครับอย่างที่ผมได้บอกเนี่ย ถ้า Entertainment Complex เกิดในประเทศไทยเนี่ย เม็ดเงินลงทุนเนี่ย ผมเชื่อว่าไม่ต่ำกว่า สองแสนล้านบาทต้องมีนะครับในขณะที่เวียดนามเนี่ยเขา ประเมินออกมาว่าเขาจะมีการเม็ดเงินลงทุนประมาณ สองพัน ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาก็ประมาณแค่ หกหมื่น กว่าล้าน เจ็ดหมื่น ล้านนะครับหมายความว่าศักยภาพของเรากับเขาเนี่ยก็ยังยังมีช่องว่างอยู่นะครับซึ่ง ซึ่งซึ่งแรงดึงดูดของไทย ศักยภาพของไทยมันไม่ได้หายไปไหนผมก็ยังเชื่อมั่นใน ในศักยภาพของประเทศไทยในการที่จะดึงดูดเม็ดเงินลงทุนขนาดใหญ่หากวันหนึ่งเราจะเริ่มโครงการนี้แต่ถามว่าวันไหนเนี่ยก็ต้องรอให้ เอากลับเข้ามายังสภาอีกครั้งหนึ่งกลับเข้าครม.กลับเข้าสภาอีกครั้งหนึ่งอีก เอ่อถามว่าเป็นวันนี้หรือไม่ คงยังนะครับก็ต้องอย่างน้อยก็ต้อง ก็คุยตรงๆสถานการณ์การเมืองลักษณะนี้เนี่ยคงยังไม่คุยกันเรื่องนี้